มัดรวมเหตุการณ์โปรดิวเซอร์ติงตองเจอตุ๊กตาผีโอคิคุตัวเป็นๆ คือเมื่อสองปีที่แล้วนะคะโปรดิวเซอร์ติงตองได้ออกตามหาโอคิคุตุ๊กตาผีที่ผมยาวเองได้ แล้วก็เป็นหนึ่งในตุ๊กตาผีที่หลอนติดอันดับโลกด้วยค่ะ
วันนี้ท่าทางเราจะ ไม่ได้นะคะ
โอคิคุเนี่ยเป็นตุ๊กตาผีที่โด่งดังมาก ใครๆก็รู้จัก จุดเริ่มต้นคือโปรดิวเซอร์ติงตองเจอกระทู้ในพันทิปค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนไทยคนแรกเลยที่ได้เห็นโอคิคุกับตาตัวเอง ข้อมูลที่ได้มาอย่างเดียวก็คือโอคิคุตัวจริงอยู่ที่วัดมันนันจิ จังหวัดฮอกไกโดของญี่ปุ่นค่ะ ก็เดินทางค่ะ แล้วก็ไกลมากด้วย มาลงที่สถานีอิวามิซาวะค่ะ แล้วที่วัดนะคะไม่มีรถผ่านนอกจากแท็กซี่ก็เลยต้องนั่งแท็กซี่ไปนั่นแหละค่ะ ไกลมากออกมานอกเมือง มาถึงแล้วค่ะ บรรยากาศเหมือนวัดร้างเลย
วัดมันนันจินะคะ ที่ข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็คือที่ตั้งของ ตุ๊กตาโอคิคุนะคะ
ไม่มีคนเลยนะคะ บรรยากาศวังเวงมาก โชคดีที่คุณลุงแท็กซี่เป็นคนท้องถิ่นนะคะ ก็เลยช่วยตามหาคนเรียกคนดูแลศาลเจ้าให้ค่ะ
ที่นี่นะคะไม่ใช่วัดที่แบบเป็นวัดไทยที่สามารถเปิดให้คนแบบเข้ามาไหว้พงไหว้พระอะไรตามปกตินะคะ เพราะข้างหลังอย่างที่บอกเขาเป็นสุสานด้วย แล้วก็ โอคิคุก็อยู่ในนั้นค่ะ ในนี้นะคะ ตอนนี้คุณลุงคนขับแท็กซี่นะคะ ก็กำลังจะช่วย ติดต่อ โอเคโอเค ให้อยู่ค่ะ ถ้าไม่ใช่ญาติหรือว่าขอในกรณีพิเศษอะเราจะเข้าไปเจอโอคิคุข้างในนี้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูก่อน
คือคุณลุงแท็กซี่เนี่ยค่ะ เดินทุกประตูเลยถามตะโกนเรียกก็ไม่มีคนอยู่เลยค่ะโปรดิวเซอร์ติงตองก็ไหว้อธิษฐานนะคะ ว่าขอให้ได้เจอโอคิคุด้วยเถอะวันนี้เพราะเรามาไกลมาก แล้วจู่ๆก็มีเสียงตอบกลับมาค่ะ คือเราทุกคนได้ยินหมดเลยนะว่าอ่ะประมาณว่าไอ้เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลุงเขาก็เลยบอกอ่ะเชิญเชิญเข้าไปโปรดิวเซอร์ติงตองก็เดินเข้ามาก็มาเจอแบบนี้เลยค่ะ ตอนนั้นขนลุกมากๆอ่ะ
ก็ได้มีโอกาสเข้ามาข้างในแล้วค่ะ ที่นี่นะคะบรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ดูขรึมดูขลังมากเลยค่ะ และตุ๊กตาโอคิคุก็อยู่ด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่โปรดิวเซอร์ขออนุญาตไปสักการะก่อนนะคะ
ภาพตัดภาพตัดจริงๆค่ะ คลิปหายค่ะทุกคน คือโปรดิวเซอร์ติงตองจะถ่ายคลิปตัวเองคู่กับโอคิคุค่ะ แต่ภาพก็ตัดหายไปอยู่แค่ตรงนี้เอง โอ้ยขนฉันลุกมาก ผมของโอคิคุจะยาวเองได้ค่ะ เขาจะมีพิธีตัดผมทุกปีค่ะ เขาจะตัดเฉพาะผมม้านะคะ เว้นเสียจากโอคิคุจะมาเข้าฝันว่าให้ตัดปลายผมค่ะ และนี่ก็คือโอคิคุตุ๊กตาผีที่ผมยาวเองได้ ที่ใครๆก็รู้จักทั่วโลกนะคะ ตอนนั้นโปรดิวเซอร์ติงตองขนลุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาเจอตัวจริงตรงหน้าแบบนี้ สักพักหนึ่งคุณลุงแท็กซี่ก็ตะโกนเรียกให้โปรดิวเซอร์ติงตองออกไปนะคะ สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือคุณลุงบอกว่าไม่เจอคนเลย แล้วเสียงที่ตอบรับให้เราเข้ามาได้ล่ะ คือเสียงใคร เล่าแล้วขนลุกสุดๆค่ะ